ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงตระหนักถึงความยากลำบากของผู้ป่วยโรคมะเร็งในประเทศไทย ที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงยารักษาโรคมะเร็ง ที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาแพง จึงทรงมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดตั้งโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริขึ้น ณ พระตำหนักพิมานมาศ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นโรงงานผลิตยารักษาโรคมะเร็งแห่งแรกของประเทศ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส และ จี ดี พี พี ไอ ซี เอส หรือ จี เอ็ม ดี พี พี ไอ ซี เอส ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตและการกระจายยา โดยมีขีดความสามารถในการวิจัย พัฒนา และผลิตยารักษามะเร็งแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามมาตรฐานระดับสากล สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงวางพระนโยบายการวิจัย และผลิตยารักษาโรคมะเร็ง โดยทรงให้ความสำคัญต่อการดูแลผู้ป่วยในทุกมิติ และครอบคลุมการรักษาโรคมะเร็งในทุกรูปแบบ โดยยารักษาโรคมะเร็งชนิดมุ่งเป้าที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซินไคเนสเป็นหนึ่งในยาที่ทรงสนพระทัย เนื่องจากเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้รักษาโรคมะเร็งได้หลากหลายชนิด ให้ผลการรักษาดี มีอาการข้างเคียงต่ำ เป็นที่ยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มิได้เพียงทรงวางพระนโยบาย หากแต่ทรงใส่พระทัยติดตามความก้าวหน้า และทรงร่วมปฏิบัติการควบคุมคุณภาพ ทรงพิสูจน์อัตลักษณ์ของวัตถุดิบและคุณลักษณะสำคัญด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยา ด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ทางเภสัชกรรม และเคมีฟิสิกส์ชั้นสูงด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ทรงแน่พระทัยว่ายาทุกเม็ดมีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานสากล เกิดเป็นคุณูปการสำคัญต่อวงการสาธารณสุข เมื่อประเทศไทยสามารถผลิตยาเม็ดรักษาโรคมะเร็งชนิดมุ่งเป้าได้สำเร็จเป็นตำรับแรกของประเทศ อินครานิบ หนึ่งร้อย ประกอบด้วยตัวยาสำคัญ อิมาทินิบ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม อันมีคุณสมบัติในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซินไคเนส ทำลายเซลล์มะเร็งอย่างแม่นยำ ช่วยให้การควบคุมการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้รักษาโรคมะเร็งได้หลายชนิด ยาอินครานิบได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพร้อมสำหรับนำมารักษาผู้ป่วย โดยจะเริ่มนำมาใช้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความสำเร็จนี้คือผลแห่งพระอัจฉริยภาพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนคนไทยให้พ้นจากทุกภัยของโรคมะเร็ง และยังนับเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับความสามารถด้านเภสัชอุตสาหการ เทคโนโลยีเภสัชกรรมของประเทศไทย ให้พร้อมรองรับการผลิตและการวิจัยยารักษาโรคมะเร็งตำรับอื่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการผลิตเภสัชภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูง อันจะเป็นการส่งเสริมความมั่นคงทางยาให้แก่ชาติอย่างยั่งยืน นับเป็นพระกรุณาคุณที่ทรงวางรากฐานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ในพระดำริเสมือนดั่งจักรวาลแห่งน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ สร้างโอกาส สร้างชีวิต และสร้างความหวังให้แก่พระสกนิกรไทย